คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงถอดสูทกันบ้างเป็นช่วงที่เราจะได้เรียนรู้แนวคิดหลักคิดของ ซี อี โอ ยุคใหม่ที่ทำธุรกิจในสังคมไทยปัจจุบันนี้ครับวันนี้จะพาไปรู้จักกับศรีพันวาครับโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวมีชื่อเสียงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาที่เมืองไทยได้จำนวนมากแต่ละปีนะครับและปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงมากชื่อเสียงรวมทั้งโปรไฟล์ของเขาสร้างขึ้นมาด้วย ซี อี โอ ที่เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆครับอย่างทางด้านของคุณปลาวาฬ วรสิทธิ อิสสระนะครับเป็นเด็กนอกครับเรียนจบนอกมามีความทันสมัยมีเรื่องของความเด็ดขาดในตัวแล้วก็มาพลิกการทำงานของคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นคุณพ่อมาทำเป็นรุ่นของตัวเองความเด็ดเด็ดของเขานั้นสามารถทำให้เขาทำได้ตามเป้าหมายของเขาทุกๆปีจนครอบครัวไว้ใจให้เป็นผู้นำศรีพันวาและก็โลดแล่นในเวทีโลกได้ครับไปรู้จักกับคุณปลาวาฬในถอดสูทกับคุณกมลวรรณ การีพัฒน์ครับ
ก็ผมเห็นพ่อผมทำงานมาตั้งแต่ผมเจ็ดแปดขวบผมไปนั่งออฟฟิศพ่อผมตั้งแต่ตั้งแต่ ก็เห็นการเติบโตของของบริษัทใช่ครับแต่ตอนนี้ผมว่าพ่อเขาใจดีเกินไป ใช่บอกเลยว่าใจดีเกินไป
ด้วยความเป็นคนเด็ดขาดกล้าตัดสินใจทำให้ปลาวาฬ วรสิทธิ อิสสระทายาทตระกูลอิสระตัดสินใจหักล้างความคิดคนรุ่นพ่อเปลี่ยนและคิดใหม่จนสามารถปั้นพื้นที่สวยบนสันเขาแหลมพันวากลายเป็นโรงแรมศรีพันวาระดับพรีเมียมมูลค่า หกพัน ล้านบาทการันตีจากตำแหน่งหนึ่งในสามของบีชบาร์ที่ดีที่สุดในโลกจาก ซี เอ็น เอ็น Go สองพันสิบเอ็ด และโอกาสในการต้อนรับบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศของศรีพันวาค่ะ
คุณปลาวาฬคะพอเราเข้ามาบริหารโรงแรมศรีพันวาแบบนี้ค่ะอะไรคือหัวใจสำคัญของการทำงานโรงแรมคะ
ครับ ไม่ใช่ผมแน่ๆฮะ <laughs> สำคัญมากคือบุคลากรที่ดีใช่ไหม location ที่ดีเอ่อเราต้องรู้เรื่อง cost ให้ดีด้วยว่าว่าเราได้มาเท่านี้เราใช้ไปเท่าไหร่หรือว่าเราใช้ไปเท่านี้เราควรจะได้เท่าไหร่ไม่งั้นไม่งั้นเราได้มาเท่านี้แล้วเราใช้เกินที่เราได้มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ด้วยความเป็นคนที่ลงมือทำอะไรจริงจังเสมอทุกเวลาคือเวลาทำงานปลาวาฬจึงสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมานั่งประชุมกับลูกน้องในห้องเวิร์กช็อปแบบไม่มีพิธีรีตองค่ะแต่ความคิดและวิธีการทำงานไม่ได้สบายๆเหมือนที่เห็น
ผมนั่งนั่งประชุมผมสบายผมผมมีแต่ผมก็ถามเพราะตอนประชุมเนี่ยผมจะถามตลอดเอ้ยเอาไงเพราะผมผมไม่เคยบอกเฮ้ยผมเอาอย่างงี้นานๆที่จะมีเฮ้ยผมจะเอาอย่างงี้ผมก็ค่อนข้างเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างดุนะคือ ดุดุมากอะเออไม่ใช่ค่อนข้างดุมากๆใช่ดุมากๆฮะแล้วก็เอาจริงเอาจังผมจะคอมเมนต์ตลอดเฮ้ยตรงนี้ต้นไม้ไม่สวยตรงนี้ขยะมีนะตรงนี้มันจะมีมันมันก็จะเป็นเหมือนเป็น เป็นโรคประจำตัวหนึ่งที่ผมต้องให้ทุกอย่างมันมันมันเป๊ะซึ่งมันก็ช่วยกับงานได้ดีใช่ สำคัญมากเพราะไม่งั้นเราก็ ไม่งั้นมันก็ไม่ไม่ได้สวยขนาดเนี้ย
ความชำนาญและมืออาชีพของตระกูลอิสระด้านอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่รุ่นปู่และรุ่นพ่อปูทางให้ปลาวาฬที่เติบโตมากับไซต์งานก่อสร้างเขาบอกว่าได้เรียนรู้เรียนลัดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะผสมผสานกับความคิดหัวสมัยใหม่และหัวใจบริการสไตล์ปลาวาฬทำให้ศรีพันวาขึ้นแท่นเป็นที่รู้จักระดับโลกได้อย่างรวดเร็ว
เพราะผมไม่เคยมีหน้าที่ครับผมเห็นเป็นเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่แล้วครับผมพูดจริงๆว่าว่าเออผมอยากทำอะไร สิ่งผมชอบใครบังคับผมทำไม่ได้ ใช่ไหมก็ถ้าเกิดผมชอบอะไรที่ผมก็ทำถ้าเกิดผมไม่ชอบผมไม่ทำอย่างแรกที่ที่ผมดูก็โอเคเราจะ benefit จากนี้ยังไง ใช่ไหมเราจะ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 สร้างอะไรกับมันได้เราจะทำอะไรกับตัวเองได้แล้วก็เราแล้วเราจะสบายยังไงผมคิดแค่นี้
จากอินดี้เด็กแนวในวันวานกับบุคลิกที่ดูเหมือนจะเป็นคนก้าวร้าวแต่เรื่องงานปลาวาฬกลับเป็นคนละเอียดเนียบเอาจริงเอาจังค่ะและหลายๆครั้งที่มีความเห็นไม่ตรงกันกับพ่อ
ก็คือบางทีผมตัดสินใจอะไรเนี่ยแล้วพ่อแม่ผมบอกไม่เห็นไม่เห็นด้วยไม่ไม่ใช่สไตล์เขาผมบอกว่า ก็ไม่ใช่สไตล์เขาไงเพราะผมเด็กเขาเกือบครึ่ง เด็กเขาสามสิบปีอ่ะมันไม่ใช่สไตล์เขาชัวร์ๆผมเอาคนออกใช่ไหม พ่อแม่ผมตกใจเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจหมดก็ก็ใช่ก็ตกใจก็ไม่ไม่ควรจะตกใจเพราะผมบอกคุณแล้วมาแล้วว่าผมจะเอา คนนี้ออกมานานผมเล่าปุ๊บบางทีผมโมโหผมก็เล่าให้พ่อแม่ผมฟังไงแต่ผมก็ผมก็มีความอดทนตรงจุดหนึ่งอ่ะไม่งั้นผมก็อยู่ไม่ได้หรอก
ทุกครั้งที่ตรวจไซต์งานก่อสร้างหรือโครงการต่างๆในศรีพันวา ปลาวาฬก็จะเลือกเวสป้าสีครีมเป็นพาหนะคู่ใจค่ะแทนที่จะเป็นเบนซ์ E-Class หรือรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน ธุรกิจครอบครัวนี้ปลาวาฬพี่ชายคนโตยังมีทัพเสริมเป็นน้องชายคือปลาทูดิษฐวัฒน์อิสระที่ชื่นชอบการออกแบบและน้องสาวปลาเข็มกลัดเพชรอิสระดีไซเนอร์สาวเข้ามาช่วยดูความเรียบร้อยงานด้านต่างๆตามความถนัดของแต่ละคนค่ะ ความผูกพันของสามพี่น้องบ้านนี้ทำให้บรรยากาศการอยู่ร่วมกันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเฮฮากันเหมือนเพื่อนค่ะ
เป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าครับ
ป๊าป๊าจะสอนตลอดว่า ทำอะไรก็ได้ให้เป็นงานที่รักแล้วก็ทำ เอ่ออาชีพสุจริตแล้วก็ไม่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 โกงคน
ไม่โกงคน อ่าใช่
แล้วก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะประสบความสำเร็จเอง
ลีลาการชกมวยเรียกเหงื่อของสามพี่น้องไม่ธรรมดานะคะถือเป็นกิจกรรมที่ชอบทำร่วมกันเพราะได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายค่ะ ส่วนเรื่องกินถือเป็นเรื่องใหญ่ของปลาวาฬเลยล่ะค่ะแทบทุกวันเขาจะทำอาหารรับประทานเองวันไหนอารมณ์ดีวันนั้นจะทำอาหารอร่อย
บางทีก็ปลื้มตัวเองมากโอ้โหฝีมือแต่บางทีก็บางทีก็แบบโอ๊ยสั่งสั่ง room service ดีกว่าอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่แล้วแล้วแต่แล้วแต่ว่าแล้วแต่โชคฮะแล้วแต่โชคใช่ครับ
โรงแรมศรีพันวาในยุคของปลาวาฬ ซี อี โอ เลือดใหม่สายพันธุ์อินดี้กลายเป็นโมเดลธุรกิจของครอบครัวอิสระ ในการดึงกลยุทธ์ไปต่อยอดพัฒนาโครงการอื่นๆ และถือเป็นครั้งแรกที่เร็วๆนี้ศรีพันวาจะไปบุกตลาดต่างประเทศด้วยฝีมือของปลาวาฬวรสิทธิ อิสระคนนี้ กมลวรรณ การีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน